คือต้องบอกตอนนี้หลายคนก็เอาใจช่วยแคนาดานะเพราะว่าไฟป่าครั้งนี้ เขาถือว่ารุนแรงที่สุดแล้วนะในประวัติศาสตร์ของประเทศเขาคือจริงๆไฟป่าของเขาเนี่ยเขามีเรียกว่าฤดูกาลครับก็คือทุกปีมีการเกิดไฟป่าแล้วเขาต้องมานั่งดับกันทุกปี คือเฉลี่ยเนี่ยพื้นที่ถ้าคิดเป็นตารางกิโลเมตรเนี่ยเขาจะสูญเสียป่าจากไฟป่าไปปีละประมาณ 25,000 กิโลเมตรครับแต่ปีเนี้ยเดี๋ยวดูภาพกราฟิกขึ้นมาได้เลยนะโอ้โหมันเรียกว่า อยู่ดีก็พรึบขึ้นมาทั้งประเทศเลยนะครับเนี่ยฮะคือจุดสีแดงเนี่ยก็คือจุดที่มีเกิดไฟป่า เรียกว่าไม่มีส่วนไหนรอดพ้นเลยนะฮะคือแคนาดาเนี่ยประชากรเขาก็ไม่เยอะมากแต่พื้นที่เขาใหญ่มากส่วนใหญ่จะเป็นป่านี่เองและปีนี้คือเกิดเยอะจริงๆนะครับ คือ ฤดูกาลปีนี้ไฟป่าเขาเริ่มตั้งแต่เดือนมีนาคมนะแต่ว่าเริ่มควบคุมไม่ได้เนี่ยประมาณเดือนพฤษภาคมเนี่ยเรียกว่ามีไฟป่าเกิดขึ้นเยอะมากๆตอนนี้ถึงเดือนกรกฎาคมนะพื้นที่ป่าที่สูญเสียไปจากไฟป่าเนี่ยคิดเป็นพื้นที่ตารางกิโลเมตรประมาณ 110,000 ตารางกิโลเมตรนะครับ เยอะแค่ไหนเทียบได้ก็ประเทศเราเทียบกับประเทศเราแล้วกันประเทศไทยเนี่ยพื้นที่ทั้งหมดเลยนะฮะประมาณ 500,000 กว่าตารางกิโลเมตร ก็แปลว่าตอนนี้ ถ้าเป็นเมืองไทยก็คือ1 ใน 5ของประเทศเราเนี่ยโดนไฟเผาไปหมดแล้วนะครับแต่ประเทศเขาก็ใหญ่มากนะฮะ เนี่ย คือถ้าเทียบเป็นปริมาณป่าเป็นเปอร์เซ็นต์ ของเขาเนี่ยตอนนี้ป่าเขาหายไป 3% นะครับภายในเวลาแค่ไม่กี่เดือนเนี่ยโดนไฟเผาไปหมดเลย ซึ่งส่งผลต่อมนุษย์ด้วยนะฮะเขาต้องมีการอพยพผู้คนเนี่ยประชากรจากหนีไฟหนีควันเนี่ย 155,000 กว่ารายแล้วนะ เรียกว่าเป็นปัญหาที่หนักหนาสาหัสจริงๆตอนนี้จะบอกว่าที่ข่าวมันซาไปเนี่ยไฟก็ยังควบคุมไม่ได้อีกเป็นพันจุดนะฮะ คือยังไม่หมดไปนะครับต้องรอให้มัน ฤดูกาลนี้มันหมดไปเองก็เรียกว่าเป็นปัญหาที่เยอะมากๆซึ่งหลายคนเนี่ยนักวิทยาศาสตร์ก็ลงความเห็นหมดนะว่าปัจจัยที่ทำให้มันเกิดขึ้นเนี่ยมาจากการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศหรือภาวะโลกร้อนนั่นเองซึ่งมันเป็นไปได้ยังไงว่าอากาศมันร้อนขึ้นนี่ทำให้ไฟป่ามันเยอะขึ้นอย่างนี้เลยเหรอเดี๋ยวเราไปฟังอธิบายกันแต่ก็มีคนที่ไม่เชื่อเหมือนกันแล้วมองว่าสิ่งเหล่านี้โอ้โหมันไม่มีทางจะเป็นธรรมชาติหรอกนะมันต้องมีมนุษย์นี่แหละเข้าไปแทรกแซงนำไปสู่การแชร์ภาพนี้ครับ อันนี้เป็นรูปเฮลิคอปเตอร์ครับกำลังเหมือนหย่อนเชื้อเพลิงที่ติดไฟด้วยนะ ลงไปในป่าครับอันนี้เขาถ่ายมาจากโทรทัศน์นะแปลว่าเป็นเหมือนเป็นข่าวหรือคลิปอะไรสักอย่างที่เผยแพร่ทางโทรทัศน์นะ เขาบอกนี่ไงฮะเหตุผลที่ไฟป่าแคนาดาเนี่ยมันเรียกว่า ควบคุมไม่ได้เนี่ยเพราะมนุษย์เข้าไปมีส่วนร่วมเนี่ยบอกมีคนขี่เฮลิคอปเตอร์แล้วหย่อน เชื้อเพลิงที่ติดไฟลงไปในป่าเลยไม่ใช่คลิปเดียวนะ อันนี้อีกเจ้าหนึ่งก็เหมือนกันก็คล้ายๆกันเลยเป็นเฮลิคอปเตอร์ครับ เหมือนหย่อนเชื้อเพลิงที่ติดไฟลงไปในป่าเลย สำหรับคนที่แบบ ไม่เข้าใจเนี่ยเอ๊ะมองอย่างนี้นี่คือจงใจเผาป่าหรือเปล่าเขาได้ประโยชน์อะไรนะไปถึงไปเผาป่าแบบ ส่วน account เดียวกันก็แชร์อีกอันหนึ่งเขาบอกเป็นภาพดาวเทียมนะฮะ เขาบอกว่าโชว์ว่าเนี่ยมีการเกิดไฟป่าปะทุเนี่ยหลายๆที่พร้อมกัน ซึ่งเขาบอกว่าเป็นไปไม่ได้หรอกที่มันจะเกิดขึ้นธรรมชาตินะที่อยู่ดีไฟป่าหลายๆแห่งมันจะเกิดขึ้นพร้อมกันได้มันต้องเป็นฝีมือของมนุษย์นะครับอาจจะเป็นการบริหาร ไฟป่าที่ผิดพลาดหรือการซ้อมรบนะหรือการใช้อาวุธบางอย่างที่มีการใช้แสงเลเซอร์ยิงไปนะแล้วทำให้เกิดไฟป่า เป็นพรึบพร้อมๆกันเนี่ยเป็น2เรื่องที่บอกเลยบอกว่าเป็นหลักฐานว่าไฟป่าเนี่ย ที่ของแคนาดาอาจจะเกิดขึ้นจากการที่มนุษย์เข้าไปแทรกแซงก็ได้ครับเดี๋ยวเราจะไปหักล้างทั้ง2เรื่องนี้พร้อมๆกันเลยนะ ข้อแรกก่อนเฮลิคอปเตอร์เนี่ย คือถ้าเราเป็นคนทั่วไปที่ไม่มีความรู้เดียวกันอนุรักษ์ป่าเนี่ยเราเห็นภาพนี้เราก็ต้องนึกแล้วโอ้โหนี่มัน เป็นการทำลายป่าชัดๆเลยนะป่าเขาอยู่ดีๆไปจุดไฟเผาแล้วแบบทำให้แบบเป็นแบบโอ้โห คือเฮลิคอปเตอร์เนี่ยมันไปกว่าเนี่ยคือมันโอ้โหทั้งป่าเลยนะฮะแต่เนี่ยภาพเนี้ย เป็นภาพที่เผยแพร่จากหน่วยงานที่ว่า BC Wildfire Service ก็เป็นหน่วยงานป้องกันไฟป่าของรัฐบริติชโคลัมเบียของแคนาดา สิ่งที่เขาโชว์อันนี้เป็นเทคนิคที่เรียกว่า Helitorch นะฮะ เป็นหนึ่งในเทคนิคเขาเรียกว่าการเผาคุมหรือการชิงเผา ของภาษาไทยเนี่ยมี2คำนะครับแต่ภาษาอังกฤษเนี่ยหลายคำเลยมีทั้ง controlled burn นะฮะหรือการเผาแบบมีการควบคุม Planned ignition ก็คือการวางแผนที่จะก่อไฟหรืออีกอันหนึ่ง prescribed burning prescribe เนี่ยเราจะได้ยินบ่อยๆการจ่ายยาของแพทย์จ่ายยาตามกำหนดอันนี้ก็เหมือนเป็นการเผาตามกำหนดเหมือนกันเป็นเทคนิคในการป้องกันการลุกลามของไฟป่าจนควบคุมไม่ได้นะครับ ไม่ใช่การจงใจสร้างไฟป่าตามที่กล่าวอ้างนะฮะนี่คือเป็นเทคนิคในการควบคุมไฟป่าที่กลัวว่าจะ ลุกลามจนควบคุมไม่ได้นะครับนี่มันมีหลายวิธีครับอย่างนี้ก็เดิน ไปจุดเลยนะที่ทำอย่างเงี้ย จุดประสงค์ก็คือการกำจัดเชื้อเพลิงที่จำเป็นต่อการเกิดไฟป่าออกไปนะเพราะไฟป่าจะเกิดขึ้นได้เนี่ยมันต้องมีเชื้อเพลิงที่เขาเผาใช่ไหม มนุษย์ก็เลยเข้าไปแทรกแซงเลยก็ ไปเอาสิ่งนั้นออกไปนะไอ้พวกเศษไม้อะไรเนี่ยก็เอาออกเผาไปให้หมดนะจะได้ไม่ต้องเป็นเชื้อเพลิงให้ไฟป่าลุกลามไป เป็นการกำจัดเชื้อเพลิงไปจากเส้นทางที่คาดว่าไฟป่าจะลุกลามจนควบคุมไม่ได้นี่ก็คือ เจ้าหน้าที่ก็เอาเชื้อเพลิงเนี่ยเดินใช้วิธีเดินเข้าไปเผาเองเลยหรือก็อย่าง heli-torch ก็คือขึ้นเครื่องเลยนะถ้าพื้นที่มันเยอะมากก็ใช้เฮลิคอปเตอร์นี่แหละหย่อนเชื้อเพลิงลงมานะครับ ซึ่งต้องบอกเลยว่าหลายคนมองเนี่ยเอ๊ะมันป่าเขาก็อยู่ดีๆนะเราไปเผาอย่างเงี้ยมันควรหรือเปล่านะก็หลายคนก็ยังถกเถียงนะแต่ว่าถ้าคนที่ทำงานเกี่ยวกับการอนุรักษ์ ป่าจริงๆเนี่ยเขาบอกอันนี้เป็นเหมือนการสูญเสียอวัยวะเพื่อป้องกันชีวิตนะ มันเป็นการลงทุนที่เรียกว่าอาจจะคุ้มค่ากว่านะเสียแค่ส่วนนี้ดีกว่ามันเกิดไฟป่าที่ควบคุมไม่ได้เนี่ยอย่างนั้นเนี่ยจะเสียเยอะกว่านี้อันนี้คือสิ่งที่เขาคำนวณไว้แล้วว่ามันคุ้มค่าและต้องบอกว่าไม่ใช่ใครอยู่ดีๆอยากจะทำก็ เอาเชื้อเพลิงขึ้นเฮลิคอปเตอร์แล้วบินไปเผาไม่ได้นะครับต้องทำโดยผู้เชี่ยวชาญนะมีการวางแผนและมีแนวปฏิบัติก่อนการชิงเผาอย่างรัดกุมนะครับ เป็นเหมือนการสร้างแนวกันไฟอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่เป็นเทคนิคที่เรียกว่าชิงเผาก่อนนั่นเอง เนี่ยนะฮะก็คือที่อ้างว่าเนี่ยมีมนุษย์มีคนเนี่ยเข้าไปจงใจเผาป่านี่ไม่ใช่นะครับนี่เป็นเทคนิคในการเรียกว่าป้องกันการเกิดไฟป่าแบบที่ป้องกันไม่ได้นะเนี่ยภาพจากเฮลิคอปเตอร์ครับเขาจะหย่อนเชื้อเพลิงที่ติดไฟลงมา ส่วนภาพที่บอกว่าอยู่ดีๆเนี่ยไฟป่าเนี่ยในแคนาดามันพลึกขึ้นมาพร้อมกันเนี่ยไม่น่าจะเกิดขึ้นตามธรรมชาตินะเขาบอกน่าจะเป็นมนุษย์เข้าไปแทรกแซงคำถามคือธรรมชาติเกิดขึ้นได้ไหมนะคนที่มายืนยันก็คือโจฮันนาแว็กสตัฟนะเป็นนักอุตุนิยมวิทยาและผู้เชี่ยวชาญด้านแผ่นดินไหวของสถานีโทรทัศน์ CBC News ของแคนาดา เขาบอกว่ามันเกิดขึ้นได้นะแต่ปัจจัยคือลมนั่นเองนะครับ ปัจจัยที่ทำให้ไฟป่าส่วนใหญ่จากธรรมชาติก็คือการฟ้าผ่านั่นเอง และสิ่งที่ตามมากับฟ้าผ่าก็คือลมพายุนั่นเอง เมื่อเกิดไฟป่าขึ้นเนี่ยพอลมมาเนี่ยมันพัดสะเก็ดไฟเนี่ยไปตกอีกที่หนึ่งก็ทำให้เกิดไฟป่าหลายๆที่พร้อมกันได้อันนี้ไม่ใช่สิ่งที่เป็นไปไม่ได้ทางธรรมชาตินะเพราะลมเป็นปัจจัยนั่นเองดังนั้นการที่เห็นภาพในดาวเทียมว่ามีเกิดการปะทุของไฟป่าหลายๆที่พร้อมกันมันสามารถเกิดขึ้นได้โดยธรรมชาติเมื่อมีลมพัดเอาสะเก็ดไฟจากไฟป่าอีกที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งนั่นเองครับ คำถามคือแล้วเคสของแคนาดาเนี่ยนะฮะ มันเกิดขึ้นเนี่ย เพราะอะไรอะไรเป็นปัจจัยหลัก ต้องบอกเลยว่าเขาแบ่งเป็นสองส่วน คือสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นและเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ด้านไหนมันมากกว่ากันล่ะ คือจะบอกถ้าเป็นความถี่เนี่ยมนุษย์ก่อให้เกิดไฟป่าถี่กว่าธรรมชาติครับเขาบอกเลยว่าไฟป่าในแคนาดา2 ใน 3เนี่ยเกิดจากมนุษย์นะอะไรบ้างเช่นการตั้งแคมป์ไฟทิ้งไว้นะหรือการ ขับรถไปทิ้งขี้บุหรี่บนถนนก็เกิดไฟป่าได้คือถี่มากนะ2 ใน 3เลยนะเกิดโดยจากฝีมือมนุษย์ เป็นแค่จากธรรมชาติแค่1 ใน 3เท่านั้นแต่ถ้าเปรียบเทียบความรุนแรงที่เกิดขึ้นความเสียหายนะครับบอกว่าพื้นที่ป่าที่เสียไปจากไฟป่า 85% มาจากธรรมชาตินะครับ ผลงานจากมนุษย์ทั้งการตั้งแคมป์ไฟหรือทิ้งขี้บุหรี่เนี่ยแค่ 15% เท่านั้นเอง เพราะอะไรทำไมไฟป่าที่เกิดขึ้นโดยธรรมชาติถึงได้รุนแรงกว่าเพราะว่าส่วนใหญ่ไฟป่าที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติจากฟ้าผ่าหรืออะไรก็แล้วแต่ มันจะไปเกิดขึ้นในพื้นที่ที่ห่างไกล ยากที่จะเข้าถึง คนจะไปก่อไฟก็ไปไม่ถึงแต่คนที่จะไปดับก็ไปยากเหมือนกันเพราะไม่มีถนนเข้าไปลึกมากดังนั้นการดับไฟเลยช้าเป็นอุปสรรคทำให้การกว่าจะดับไฟได้ควบคุมเพลิงได้เนี่ยมันเลยนานดังนั้นการเกิดไฟจากธรรมชาติอาจจะถี่น้อยกว่านะฮะแต่เกิดขึ้นแต่ละครั้งเนี่ยมันรุนแรงมากเลย ส่วนปัญหาเรื่อง climate change เนี่ยมันมีผลอย่างไรฮะเรารู้ว่า climate change เนี่ยทำให้อากาศร้อนขึ้นมันก็มีเสี่ยงที่จะเกิดปัจจัยทำให้ไฟป่ามากขึ้น แต่อันนึงที่ climate change ทำให้เกิดไฟป่าบ่อยขึ้นเพราะมันทำให้เกิดฟ้าผ่ามากขึ้นมันเป็นไปอย่างไรอากาศร้อนขึ้นทำไมฟ้าผ่ามากขึ้นครับอันนี้ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญอธิบายครับเอ็ดเวิร์ด สตูซิกนะเป็นผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันเพื่อนโยบายพลังงานและสิ่งแวดล้อมมหาลัยควีนนะครับ ของแคนาดาเขาอธิบายว่าไฟป่าในเขตป่าสนของแคนาดาเนี่ยมีปัจจัยหลักจากฟ้าผ่าเลยนะฮะที่ไหม้กันเนี่ยปัจจัยหลักเนี่ยมาจากฟ้าผ่านะ เพราะเมื่ออุณหภูมิเพิ่มขึ้นทุก1องศาเนี่ย มันทำให้เกิดฟ้าผ่าเพิ่มขึ้นได้ 12% แปลว่ายิ่งอากาศร้อนมากขึ้นเนี่ย โอกาสจะเกิดฟ้าผ่ามันก็ถี่ขึ้น1องศา โอกาสเกิดฟ้าผ่ามากขึ้น 12% ถ้าเพิ่ม2องศาก็เพิ่มขึ้นไปอีกเป็น 24% นะดังนั้นยิ่งโลกร้อนมากขึ้นเท่าไหร่นะโอกาสที่จะเกิดไฟป่าก็ถี่มากขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะนี่คือเหตุผลว่าทำไมยิ่งสภาวะการเปลี่ยนแปลงทางภูมิอากาศมันรุนแรงขึ้นภาวะโลกร้อน global warming มันมากขึ้นเนี่ยทำไมถึงเกิดไฟป่ามากขึ้นเพราะว่าฟ้าผ่ามันมากขึ้นนั่นเองครับดังนั้นเรื่องนี้ที่คนบอกว่ามีการจงใจโดยมนุษย์นะขึ้นเฮลิคอปเตอร์ไปหย่อนเชื้อเพลิงลงมาเนี่ยก็อันนั้นไม่ใช่การเผาป่าเป็นเทคนิคในการควบคุมไม่ให้ไฟป่ามันลุกลามเกินกว่าควบคุมได้โดยการกำจัดเชื้อเพลิงที่จะเป็นการเกิดไฟป่าออกไปจากเส้นทางก่อน ส่วนไอ้ที่บอกว่าไฟมันพรึบพร้อมกันเป็นฝีมือของมนุษย์อันนี้ไม่ใช่เป็นฝีมือของลมนั่นเอง